สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ EP ที่ 9 แล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเปิดกล่อง iPhone 11 64 จิกนะครับผม มือ 2 ครับ ที่ซื้อมาในราคา 9,000 บาทนะครับ ครับผม คือเรื่องของเรื่องก็ซื้อมาจากพี่ที่ทำงานนะครับผม ครับ ชื่อว่าพี่กุ้งครับผม ก็เป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยกันอะไรประมาณนี้ ก็คือเห็นแกซื้อมาตั้งแต่ตอนที่มือหนึ่งครับผม ซื้อตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วมั้งครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม หรือ 2 ปีอะไรประมาณนี้ครับ ก็เห็นแกซื้อมาใช้เนาะ แล้วก็แบบว่าพอเจอหน้ากันอะไรประมาณเนี้ยก็ทักทายตามภาษาคนในทำงานด้วยกันประมาณว่า พี่ iPhone 11 เนี่ย ถ้าพี่ใช้เบื่อแล้วพี่ก็เอามาขายให้ผมเด้ออะไรประมาณนี้ ก็คุยกันแบบภาษาเหนือเนาะอะไรนี้เนาะพี่ก็บอกว่า โอเคจ้าอะไรประมาณนี้ผ่านไปปีกว่าๆอะไรแบบนี้แหละ พี่เขาก็ทักมาน้องทักมาประมาณว่าน้องจะรีเซ็ตเครื่องโทรศัพท์จะล้างเครื่องโทรศัพท์ต้องทำยังไงอะไรประมาณนี้แหละผมก็บอกไปว่าทำไมล่ะครับพี่จะขายโทรศัพท์เหรอครับ เขาก็บอกว่าใช่ก็จะขายให้ตัวนั่นก้าเอาไอ้เราก็สตันไปนิดนึงเขาบอกผมก็ถามว่าเอ้าแล้วพี่จะขายราคาเท่าไหร่อ่ะแล้วพี่เขาก็บอกว่าน้องการจะเอาเท่าไหร่ล่ะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็ผมก็บอกไปว่าเอาผมตอนเนี้ยผมมีเงินอยู่ประมาณ 9,000 ครับผม ขอซื้อในราคา 9,000 ได้ไหมพี่เขาก็คิดอยู่แป๊บหนึ่งพี่เขาบอกว่าหมื่นได้ไหมน้องการ พอพี่เขาบอกมาราคานี้ ผมก็บอกว่า พี่ ตอนเนี้ยผมมี 9,000 จริงๆครับผมฮะก็เป็นเงินเดือนเพิ่งออกด้วย <laughs> เมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาแล้วผม 5 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับฮะแต่พี่เขาทักมาวันที่ 4 สิงหาคม 2565 อะไรประมาณนี้ฮะพี่เขา ทักมาก่อนแล้วก็ทักมาวันที่4เนาะก็คุยกันปุ๊บก็ ตกลงอะไรกันนู่นนี่นั่นก็ วันที่5ก็ตกลงซื้อขายกันครับผม ก็ได้มาในราคา 9,000 บาทครับผม อ๋อเพื่อเป็นการยืนยัน <laughs> ยืนยันก็ว่าได้ซื้อมาในได้คุยกับพี่เขาจริงๆครับผมแต่ณจุดๆนี้ คือคุยกันทางโทรศัพท์คือคุยกันเรื่องราคา แต่ ถ้าคุยกันซื้อขายก็ในแชทครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับผม แคปหน้าจอไว้อยู่ นี่ครับ สักครู่นะครับ ก็จะ อ๋อนี่นะครับผม ไม่ใช่ อ๋อนี่ครับผม แกทักมาวันที่ 4เนี่ยครับผม4 สิงหาคม นี่ครับ4 สิงหาคมเนี่ยนะครับผมแกทักมาประมาณว่า เนี่ยก็จะอ่านให้ฟังนะครับ น้อง ถ้าเรา จะทำเครื่องว่างเปล่า ต้องทำไง หมายถึงลบออกทุกสิ่งทุกอย่างผมก็บอกว่า เดี๋ยวผมแคปหน้าจอบอกครับ พร้อมกับ ทักไปอีกว่า จะขายแล้วกะก็คือจะขายแล้วเหรออะไรประมาณนี้ ก็พี่เขาก็บอกว่า ครับอย่างเงี้ยพี่เขาก็บอกว่าครับ ขายให้ตัวนะก้าก็คือขายให้ผม <laughs> นี่แหละคือวันที่4ที่ผ่านมาครับวันที่4 สิงหา ก็ผมก็ว่าครับผมก็แคปการ ล้างหน้าจอให้พี่ แคปการรีเซ็ตเครื่องให้พี่เขาครับผม ครับ หลังจากนั้น ก็ เนี่ยก็คุยกันครับสนทนากันไป พรุ่งนี้ผมก็หยุดครับพี่ก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันเดี๋ยวคืนนี้พี่จะไปล้างเครื่องก่อนพรุ่งนี้ พี่ จะหานะอะไรประมาณนี้ก็คือตามนั้น ครับผมก็ พอวันที่5นี่ครับวันที่5ก็นัดเจอกันพี่เขาก็ทักมาก่อนน้องครับอยู่บ้านพักหรือยังอะไรประมาณนี้เพราะว่าผมอยู่บ้านพักครับ ก็ผมก็บอกว่าอยู่บ้านพักอะไรอย่างนี้ก็แล้วพี่เขาก็นัดเจอกัน 11 โมงปะกันก็คือเจอกัน ที่ เจอ 11 โมงปะกัน พี่จะให้น้องทำโทรศัพท์ด้วยย้ายซิม ทำไม่เป็นนะพี่ก็พูดประมาณนี้แล้วก็ว่าครับก็เจอกันที่ไหนก็ประมาณว่า บ้านพักก็ได้โอเคเจอกันที่บ้านพักก็ ตกลงตรงซื้อขาย อะไรกันตรงที่บ้านพักนะครับผมก็ ซื้อมาในราคา 9,000 บาทในงานนี้ นี่ครับก็เป็นประมาณนี้ <laughs> โอเคนะครับ เราก็ เครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่อง ล็อตแรกเลยนะครับล็อตแรกๆเลย คือ ก็ สภาพก็ ประมาณนี้กิ๊บกิ๊บครับผม นี่ฮะ กิ๊บกิ๊บไม่มีร่องไม่มีรอยอะไร มีรอยนิดๆหน่อยๆครับผมตาม การใช้งาน ของพี่เขาก็ดูแล รักษาโทรศัพท์ก็ดีพอสมควรครับผม ครับ ก็เป็นประมาณนี้ ส่วนฟิล์มตอนที่ได้มาคือเป็นฟิล์มแตกสงสัยน่าจะ ทำตกหรืออะไรประมาณนะครับก็เป็นฟิล์มแตกผมก็ไปเปลี่ยนฟิล์มอะไรประมาณนี้ใช่ ครับผมแล้วก็ด้านหลังนี่ก็ ครับ ด้านหลังก็ไม่มีรอย ใดๆทั้งนั้นครับผม สภาพก็โอเคเลยครับ ยังติดฟิล์ม แบบพลาสติกอยู่เลยนะครับผมแต่ ตรงกล้องนี่ผมไปติดฟิล์มเพิ่ม ครับ กันเลนครับผม คือตรงนี้ติดฟิล์มกันเลนแบบว่า ไปโดนขีดรอยขีดข่วนอะไรประมาณนี้ผมก็ติดไป อะไรอย่างนี้เลยครับผมตามนี้ ครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยครับผมพี่เขาซื้อมามือหนึ่งเลยครับเป็นล็อตแรกๆนี่ครับก็จะมีนี่ครับผม พวก อะแดปเตอร์ แล้วก็สายทรงสายชาร์จครับผม เป็นล็อตแรกที่แถมอะแดปเตอร์5 โวลต์ 1 แอมป์ครับแล้วก็สายชาร์จแบบ Lightning ครับผม Type C อะไรนะ USB to Lightning ครับผมนะฮะ USB EU Lightning แล้วก็ ก็จะมี เคสครับผม เคสนี้ผมซื้อมาเอง ครับ แล้วก็ จะมี คู่มือ สวัสดี อ๋อลืมไปว่า หูฟัง พี่แกก็แถมมาให้ แต่ก็ สภาพเย็นพอสมควรครับผม ออกเหลืองๆไปละ ไม่ได้เอามา อยู่ในกล่องด้วย คือเก็บไว้ในที่อีกที่หนึ่งครับผม ครับ ก็เป็นประมาณนี้ ส่วนคู่มือก็จะได้ตามนี้เลยครับ ครับ สติกเกอร์ Apple ก็ยังอยู่นะครับผม นี่ฮะ นี่ครับ เข็มจิ้มเซิงจิ้มซิมก็ยังมีอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยเก็บณจุดนี้ <laughs> เรามา ดูกันตรง ว่าอีมี่มันจะตรงกล่องหรือเปล่านะครับผม คือเบื้องต้นผมเช็คดูแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ดูก่อน นี่นะครับ อีมี่ก็จะเป็น 3352 นะครับผม อีมี่ของเครื่อง 3352 แล้วก็ อีมี่ของกล่องก็ นี่ครับตรงนี้ครับผม 3352 เช่นกันครับนี่ฮะ 3352 ครับ กล่องกับเครื่องคือตรงรุ่นเลยนะครับผม ครับ ตรงเดียวกันก็ มาด้วยกัน แบบนี้ แล้วก็ ที่ได้มาก็คือ ที่ดูอีกที่หนึ่งก็จะเป็น สุขภาพแบตนะครับ สุขภาพแบตเตอรี่ก็อยู่ที่ 83% นะครับผมฮะตั้งแต่ซื้อต่อมาจากพี่เขาผมก็เช็คดูก็คือ 83% เช่นเดียวกันครับยังไม่ลดครับผม หลังจากที่ใช้มา ประมาณ 1 เดือนครับ เดือนกว่าๆครับผม เดือนกับอีก 6 วันนะคือถ่ายทำวันนี้วันที่ 11 กันยา 2565 ซื้อต่อพี่เขามา 5 สิงหา 2565 นะครับผม ครับ ก็ หลังจากที่ใช้มาเดือนกว่าๆก็คือ โดยรวมดีทุกอย่างครับผม ไม่มีอะไรเสียเลยสักอย่างครับผม ฮะใช้งานปกติทุกอย่างครับฮะ ใช้งานเต็มระบบครับผม แบตก็อยู่ได้นานครับคือผมเป็นคนไม่ค่อยจะเล่นเกมครับดูฮะ คือ มีเกมแค่ ส่วนใหญ่จะเล่นเกมรถแข่งครับชอบเกมรถแข่งพวก PUBG Free Fire ROV คือ ไม่ได้เล่นเลยครับผมก็คือเล่นเกมนี้ กับเกม Asphalt 8 อะไรประมาณนี้ครับผมฮะมีแค่นี้ครับนอกคือจะ ส่วนใหญ่จะเอามาใช้เล่น โซเชียลซะมากกว่าครับผมฮะ แล้วก็ใช้งานทั่วไป ครับก็คือดีมากๆครับผม ก็ ยังไงก็ขอ เดี๋ยวเสริมนิดนึงครับผม ดูข้างกล่องว่า วันที่ผลิตเขาผลิตเมื่อไหร่นะครับ นี่ครับผมวันที่ 1 เดือน 8 2563 ถ้าวันที่ 1 เดือน 8 2563เป็นวันที่ผลิตของ iPhone เครื่องนี้พี่เขาก็น่าจะซื้อ หลังจากนั้น หลังจากวันนั้นเดือนนั้นไม่รู้ว่าเท่าไหร่ครับแต่ที่กล่องมีผลิตตามนี้ครับแต่พี่เขาบอกว่าซื้อมาได้ปีกว่าๆอะไรประมาณนี้ ครับก็โอเคครับผม ยังไงก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรออัพ iOS 16 ครับผม บ๊ายบายบ๊ายบาย ครับตอนนี้ก็ใช้ wallpaper ของ iPhone 14 ให้เข้ากับสถานการณ์ครับผม <laughs> ครับผมสแกนหน้าได้หมดครับ เนี่ยเดี๋ยวขอสแกนหน้าก่อน นี่ ปลดล็อกแล้ว นี่ครับ โอเคครับผม บ๊ายบาย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อันนี้ตัดต่อไม่เป็นนะครับผมจะ แปลว่า พูดยังไงก็ได้อย่างนั้นครับผมโอเคครับ ตามนั้นเลยครับ